สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ถ้าโกงเราไม่เกี่ยว จุรินทร์แจงปากสั่น มือสั่น ปมทุจริตถุงมือยาง รัฐมนตรีไม่เกี่ยว เป็นแค่บุรุษไปรษณีย์ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร มีนายศุภชัย โพธิ์สุ รองประธานสภาคนที่2เป็นประธานการประชุม พิจารณาญัตติ การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล เป็นวันที่3นายประเสริฐ จันทรรวงทอง สส.นครราชสีมา เลขาธิการพรรคเพื่อไทย อภิปรายเปิดแผนผัง ตัวละครทุจริตถุงมือยาง โดยโยงคนใกล้ชิดนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายบัญญัติ บรรทัดฐาน สส.บัญชีรายชื่อ อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เผยมีการทำสัญญาลวง Make Order แหกตาการซื้อขาย พร้อมทั้งเปิดเผยข้อมูล พร้อมคลิป และแชทไลน์ที่มีการพูดคุย เพื่อให้มีการทุจริต โดยกรณีคดีทุจริตทำสัญญาลวงซื้อขายถุงมือยางดังกล่าว ขององค์การคลังสินค้า 112,500 ล้านบาท มีมูลค่าความเสียหายประมาณ 2,000 ล้านบาทต่อมานายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ลุกขึ้นชี้แจงว่าประเด็นที่มีการอภิปรายไม่ใช่เรื่องใหม่ของสภาเพราะเคยมีการพูดกันเมื่อมีการตั้งกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ตนมาตอบกระทู้ซึ่งเชื่อว่าตนตอบชัดเจนตามสมควรแม้จะมีเวลาแค่10 นาทีเท่านั้น ซึ่งสิ่งที่ผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจอดีตรักษาการผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้ากับพวกบริษัท Guardian Glove และอีก7บริษัทประธานบอร์ดและบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งตนเห็นด้วยเกือบจะเรียกว่าทุกประการไม่มีอะไรไปโต้แย้งแต่ขอปฏิเสธว่าตนไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวกับโครงการนี้ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการหรือแอบสั่งการในที่ลับหรือที่แจ้ง นายจุรินทร์กล่าวว่าต้องขออภัยที่ใช้คำว่าผู้อภิปรายโกหกหลายประการต่อที่ประชุมโดยเรื่องกมธ.พาณิชย์ที่หยิบยกขึ้นมาเอ่ยอ้างว่ามีการกล่าวพาดพิงถึงรัฐมนตรีมีจริงแต่อ้างไม่หมดส่วนที่บอกว่าตนไม่เคยตั้งกรรมการสอบไม่อายัดเงินหรือหน่วยงานมีอำนาจไม่อายัดเงินหรือไม่ดำเนินคดีหรือไม่เคยให้สัมภาษณ์ออกสื่อหรือแถลงข่าวไม่เป็นความจริงเพราะมีการตั้งกรรมการสอบโดยอคส.และตนก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเรื่องนี้ตลอดเพียงแต่ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โตพาดหัวเท่านั้นเองส่วนกรณีที่บอกว่าหลังย้ายอดีตรักษาการผู้อำนวยการอคส.
นายกรัฐมนตรีไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งเฉย ขอชี้แจงเพื่อความเป็นธรรมว่า ทันทีที่ตนทราบเรื่องก็ดำเนินการจนย้ายอดีตรักษาการผู้อำนวยการอคส.ไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรี โดยคำสั่งของนายก และตนก็มาตอบกระทู้ความคืบหน้ามาโดยลำดับการที่เอ่ยอ้างถึงประธานบอร์ด โดยบอกว่าใกล้ชิดเป็นคนสนิทของนายบัญญัติ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอก ไม่ว่าคุณจะรู้จักใคร รู้จักผู้ใหญ่ขนาดไหน รู้จักนายกหรือรัฐมนตรี ก็ไม่ได้แปลว่าจะมีอำนาจล้นฟ้า หรือทำอะไรก็ได้ เมื่อทำผิดกฎหมายต้องเข้าคุก เรื่องนี้ผมไม่ยอม ไม่ว่าใครทุจริตโครงการนี้ก็ตาม ผมจะจัดการทั้งทางวินัย แพ่ง อาญาจนถึงที่สุด ตราบเท่าที่ผมอยู่ในอำนาจหน้าที่ และกฎหมายให้อำนาจผม ขอพูดไว้ต่อสภา ไม่ใช่ไปพูดที่ใด รวมทั้งการเอาเทปมาเปิด และตีความผิดเพื่อจงใจใส่ความ ทำให้คนเข้าใจผิดว่ารัฐมนตรีเข้าไปเกี่ยวข้อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าว นายจุรินทร์กล่าวต่อว่าการที่บอกว่าตนมอบนโยบายเตรียมการทุจริตให้ประธานบอร์ดไปดำเนินการซื้อขายถุงมือยางและสอดคล้องกับนโยบายที่รัฐบาลแถลงต่อสภาว่ากระทรวงพาณิชย์จะจัดการให้ผู้ส่งออกผู้นำเข้าค้าขายยางออนไลน์รวมทั้งตลาดถุงมือยางนั้นเป็นงานของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศไม่ใช่ถุงมือยางเทียมเป็นถุงมือยางธรรมชาติที่ต้องการช่วยเหลือเกษตรกรสวนยางส่วนที่ผู้อภิปรายถามว่าตอนทำสัญญาแสนล้านบาทตนไปอยู่ที่ใดนั้นตนตอบไม่ถูกเพราะไม่ทราบเนื่องจากไม่ได้ไปร่วมกระบวนการสมคบกับใครทำสัญญาแสนกว่าล้านบาท นายจุรินทร์กล่าวว่านอกจากนี้ขอชี้แจงว่าอคส.เป็นรัฐวิสาหกิจของกระทรวงไม่ใช่ส่วนราชการที่รัฐมนตรีมีอำนาจไปสั่งปฏิบัติราชการหรือสั่งการทางนโยบายได้และคนที่มีอำนาจวางนโยบายคือบอร์ดเท่านั้นและมีอำนาจเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้อำนวยการในการแต่งตั้งถอดถอนโดยขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแต่รัฐมนตรีมีอำนาจจำกัดตามพระราชกฤษฎีกาอคส.ฉบับใหม่ 2535 เนื่องจากนำรัฐมนตรีออกจากการเป็นประธานบอร์ดแต่ให้ผู้ทรงคุณวุฒิมาทำหน้าที่แทน เหมือนรัฐมนตรีกลายเป็นบุรุษไปรษณีย์ระหว่างครม.บอร์ดผู้อำนวยการและพนักงานไม่มีอำนาจบังคับบัญชาต่างจากกรมที่รัฐมนตรีดูแลเพราะต้องการให้อคส.เป็นอิสระจากฝ่ายการเมือง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ